เดาเพลงใต้เริ่ม
เดาเพลงได้
สามสองหนึ่ง
ไอ
ฉัน
ขอน
ยิง
ฝาก
ลอง หัวบวมแล้วกู
เธอ
รัก
แม่
ชวน
เด็ก ใต้ ป้าย
เด็กใต้รัก
โอ้ เด็กใต้ถุน
เด็กใต้หน้า
อืม
เด็กใต้น่ารัก
อืม
อ้าวเป็นไรวะ เด็กใต้น่ารัก ฟันเลยนี่เลย
เด็กใต้น่ารักอย่าง แรง
ถูกต้องครับ
หรอยเว่อร์ เจอดีแน่